โอ้ส้มตำน่าทานมากเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลย น้ำปลาร้าแหละดำปื้อๆเลยจ้ะพี่น้อง เอาซิมดูเป็นยังไงเอาส้มตำมาดู ตำซิมดู
ถึงนะครับ
ไปไปอาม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  อ่ะซิมดูตัวหน่อยเร็วๆ
อันนึง
ยังไง เอาปะ มาซิมดู กินด้วยแซ่บปะ
ก็มากินตำปูมา
บอกจังไง อาหารน้ำอาหารนะ โอเค หยุดเลยไหมเดี๋ยวเอาอีกก็ได้
ให้พี่จักหน่วยนี่คือเผ็ดแถว
อุ้ยเผ็ดอีหลี
แซ่บปากเลย
ซื่นเลย หวานเผ็ด มันต้องรสนี่แหละ มันต้องรสนี่เพราะว่า
หยุดได้ไหมคะ
หยุดได้ไหม